ผมโทรมาจากศรีสะเกษอะครับ
โซจากศรีสะเกษอู้ได้แล้วหนึ่งข้อคุณคุณคุณเป็นเพศหญิงหรือเพศชายครับหรือว่าดูว่าทอม
ผมเป็นเป็นเป็นทอมครับ คุณ
อ๋อเฮ้ยมันได้สองข้อแล้วว่ะแล้วแล้วคุณเป็นแฟนนุกไหมครับ
ไม่ครับ เอ้าคุณชื่อคุณนุ๊กธนดลเหรอครับ
โอ้ ใช่ครับเป็นผมผมนุกธนดล้แฟนป๊ายปายโอริโอคุยสายครับ
โอ นุ๊กธนดลที่ที่เขาที่เขาดังมากนะช่วงนี้อะครับ
ที่เขาดังดังกับแฟนเขาอะครับ
โอ้ไม่ใช่ข่าวผิดแล้วมั้งครับน่ะ
แฟนเขาแฟนเขาที่ชื่อป๊ายปายตอนตอนนี้ได้ยินข่าวว่าอ่าคุณป๊ายปายโอริโอที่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 เป็นแฟนเขาอะตามจีบเขามาตั้งแต่ทีแรกเลยนะ
คุณไปเอาข่าวมาจากสำนักไหนครับนั่น โอ้ยข่าวผิดนะ
อ๋อสวัสดีคุณป๊ายปายโอริโอด้วยนะครับเป็นไงโทรยากไหมโทรยากไหม
ก็ยากนิดนึงครับ
โอ้แต่แต่คุณก็ฝ่าฟันอุปสรรคที่จะโทรหาผมใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
เนี่ยทุกคนครับทุกคนก็น่าจะรู้ว่าขณะเขากลับบ้านกับมือที่สามนะครับ เขากลับบ้านแล้วเขาก็ยังไปนั่งกดโทรศัพท์เขาเขาว่าเขาโทรห้าสิบหกสิบสายอะครับกว่าจะโทรติด
ผมบอกคุณตอนไหนเนี่ย อ่ะ
อ่ะมีอ่ะพี่แต้มครับมีปิดเสียงเขาไว้สักสักสักแป๊บหนึ่งไหมเพราะว่าบางครั้งเขาเขาพูดออกมามันมันไม่ได้ไง
อ๋อ ผมก็พูดในตามที่ผมพูดความจริงไงครับคุณนุก
แล้วตอนนี้คุณไปถึงบ้านหรือยังครับ
ผมถึงตั้งดนแล้วครับ
อ๋อคุณรู้ไหมเนี่ยว่าผมไม่เป็นกันอันกินอันนอนเลยผมเป็นห่วงคุณคุณขับรถทั้งวันน่ะ
คุณเป็นอะไร ผมก็ยังเห็นว่าคุณกินอิ่มนอนหลับสบายอยู่นะ
ผมเป็นห่วงคุณในใจไงผมถามมาร์กตลอดว่าเฮ้ยปายไปถึงหรือยังวะปายเป็นยังไงวะอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ คุณยังเอกมโนได้ได้เก่งอยู่นะครับนะมโน
แล้วตอนนี้คุณอยู่กับใครครับเนี่ย
ผมก็อยู่กับแม่ครับ
อ๋ออยู่ผมผมผมอยากคุยกับแม่จังเลยอ่ะ
ผมไม่ผมไม่คุยหรอกครับ แค่นี้แค่นี้ก็ก็พอแล้วครับ
แสดงแสดงว่าคุณต้องคิดอะไรกับผมมากๆเลยนะเนี่ยคุณไม่กล้าให้ผมคุยกับแม่
เพราะว่าถ้าคุณพูดปุ๊บแล้วคุณก็จะมโนเรื่องสร้างเรื่องมาเป็นเรื่องเลยไม่ได้ครับ
คุณคุณเปิดลำโพงให้ผมได้ไหมผมจะอยากผมอยากคุยกับแม่จัง
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
เอาผมอยากคุยกับแม่เปิดลำโพงอ่ะ
คิดว่าผมเป็นแม่ก็ได้นะครับคุณนุชธนดล
นะ นะครับคุณไปไป
โอ้ยชีวิต